สวัสดีครับ มาแล้วครับ เสื้อตัวยาวงานเกาหลีนะครับ เป็นงานเกาหลีนะครับเป็นที่เราคัดแต่หัวผ้าเกรด A นะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ สินค้าเราคัดมาเรียบร้อย สินค้ารีดให้เรียบร้อย ยิงป้ายให้เรียบร้อยนะครับ สินค้าเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คัดมาเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยครับ เป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองนะครับ เราขายเองเรารู้ว่าขายตัวไหนวิ่งไม่วิ่งนะครับ ถ้าขายดีปุ๊บเราก็สามารถทำส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าที่ขายได้ทั้งปีนะครับขายได้เป็นเสื้อตัวยาวนะครับเป็นสินค้าที่ขายได้ทั้งปี สวยๆทุกตัวนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับ ขายได้ทุกตลาด เป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับโอ้โหจีฟองบางๆได้ใส่หน้าร้อนโอ้โหสวยๆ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  เป็นรวมผ้านะครับ รวมผ้ามาเลยนะครับนี่ผ้าลินินนะครับนี่ผ้าลินินก็มา สวยนะครับ เป็นสินค้าที่ขายง่ายนะครับ ขายง่ายขายได้ทั้งปีนะครับ ขายได้ทั้งปี โอ้สวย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  ดูลายดูลาย เป็นเสื้อคลุมก็มีนะเป็นเสื้อคลุมลาย ดอกสวยงาม โอ้สวยทุกตัวสวยทุกตัว ลายสก๊อตก็มา เป็นสินค้าที่ขายง่ายขายได้ทั้งปีนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับ กลุ่มวัยรุ่นใส่ได้นะครับวัยรุ่นใส่ได้กลุ่มแบบผู้ใหญ่ใส่ดีนะครับ สินค้าขายได้ตลอดโอ้โหนี่เป็นรุ่นเบอร์88เนี่ย สวย โอ้โหนี่ผ้าลินิน นี่ผ้าลินินเหลืองอ๋อยเลยโอ้โหสวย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  นี่ก็ลินินลายสก๊อต ใครที่อยาก ขายพวกเสื้อผ้าอยู่ขายแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับ ขายง่ายครับขายง่ายขายง่ายกำไรดีนะครับ เป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองนะครับ ขายเองแล้วขายดีด้วยนะครับ ขายดีขายได้ทุกตลาดโอ้โหนี่อะไรอ๋อมีหมวก โอ้โหนี่มีหมวกแบบแฟชั่นหน่อย โอ้โหสวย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  สวยจัดสวยจัด ผ้าลินินสีกรม สวยทุกตัวสวยทุกตัวโอ้นี่เป็นยีนนะครับยีนก็มีนะครับ ยีนก็มี คละนะครับทางร้านจะคละผ้าให้นะครับทางร้านจะจัดส่งนะครับแต่สินค้า เราคัดแบบไม่มีตำหนินะครับ สามารถเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับแขวนขายได้เลย สวยทุกตัวสวยทุกตัว โอ้นี่อะไร แบบ แจ่มๆทุกตัวครับแจ่มๆทุกตัวโอ้สวยสวยลายสก๊อต ก็ยาวเสื้อตัวยาวนะครับเสื้อตัวยาว สวย คือตัวอย่างที่เราขายเองแล้วก็ทำส่งให้ลูกค้านะครับ ทำส่งให้ลูกค้านะครับสินค้าแบบขายง่ายๆครับขายง่ายๆขายได้ทั้งปี ตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างนะครับโอ้สวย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 นี่ก็ผ้าลินิน ลินินผ้าฝ้ายก็ปนๆกันไปนะครับเราปนๆกันไปนะครับ โอ้นี่ลาย ดูลายดูลาย สวยงามโอ้ตัวนี้ลูกไม้ โอ้ลูกไม้นี่ก็สวย โอ้เป็นเสื้อคลุมโอ้ งาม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  สวยสวย โอ้นี่ก็เสื้อบางนะครับใส่หน้าร้อนนี่ใส่หน้าร้อน บางๆโอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ เป็นงานเสื้อตัวยาวเป็นงานเกาหลีนะครับทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยทำความสะอาดยิงป้ายให้สวยงามนะครับสินค้าไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ